มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กองทัพภาคที่สองแถลงการล่าสุดตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกองทัพไทยออกแถลง การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยระบุว่า ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา สถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา ตรวจพบโดรน เจ็ด ลำในฝั่งกัมพูชา ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ การดูแลผู้อพยพสนับสนุนส่วนราชการทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน อำนวยความสะดวกกับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ สี่สิบ ปัจจุบันมียอดรวม สี่ร้อยสิบเจ็ด คน เนื่องจากมีความวิตกกังวลและยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ในพื้นที่ กองทัพบกร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอำนวยความสะดวก คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศประจำกรุงเทพ เข้าเยี่ยมเชลยศึกกัมพูชาจำนวน สิบแปด นาย การเข้าเยี่ยมครั้งนี้เป็นไปตามขั้นตอนปกติของหน่วยงาน ไอ ซี อาร์ ซี มีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบสภาพความเป็นอยู่ของเชลยศึก ในโอกาสนี้กองทัพบกได้เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าพบและพูดคุยกับเชลยศึกอย่างอิสระ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาสำหรับเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด นาย กองทัพบกยืนยันว่าทุกนายมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้กองทัพบกปฏิบัติตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ ไอ ซี อาร์ ซี อย่างเคร่งครัด โดยที่ไม่อนุญาตให้ทางคณะผู้แทนของฝ่ายไทยและสื่อมวลชน ร่วมสังเกตการณ์ในระหว่างพบปะพูดคุยกับเชลยศึก อาจแสดงถึงความโปร่งใสและความร่วมมือระหว่างฝ่ายไทยและองค์กร มนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ทั้งนี้กองทัพภาคที่สอง ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ขอให้รับข้อมูลข่าวสารด้วยวิจารณญาณ และติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งสามารถตรวจสอบและก็ยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ